เอาไปหมดนี่เลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ
กะละมังไม่ให้ครับกะละมังต้องเอากลับบ้านไก่คิดไม่ออกบอกเสี่ยบอยสายตรงจากอเมริกา
โอ้ยยังอยู่อีกถุงนึง
ให้เอามาร่วมบุญอโมทนาบุญ
พวด นี่นะคะ เสี่ยบอยก็เอาหมูนะคะ มาส่งโอ้นะเอ้ยอืมวันนี้นะคะก็มีชาวบ้าน
ไม่ระบอก หมดเรียบร้อยแล้ว
ทีมแม่บ้านนะคะ มาช่วยทำกับข้าวด้วยนะคะ
ปลา อ่าแม่ทำร้านว่าเอาปลา
แต่พอดีปลาซื้อมาแล้วสิบกิโล
นิ่นพร้อมปลานิน เออปลาซื้อมาแล้วก็เลยมาเปลี่ยนเอาเป็น
เป็นโคกหมู
อ่ะไก่แล้วก็ซี่โครงปีกมันครับ
จ้าปีกไก่อันนี้
อืมปลายปีกมันนี่แซ่บเอาไปทอด
อันนี้ทอดอันอันนี้แกง
อันนี้แกงอ่าอันนี้ก็ปีกบนรวมอนุโมท้นาสาธุการกับ
จ้า โอ จ้าสาธุ
แม่เพชรสมรชัยพรอีกแล้ว
แล้วก็แม่แม่สำราญ
แม่สำราญครับผม
จ้าเพื่อนสำราญแล้วก็พี่เพชรสมรชัย
อ่า
ใช่ครับผมอ่า
พรนะคะก็ขอบุญหนุนนำเนอะให้แม่อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
สุขภาพแข็งแรงทั้งเพื่อนสำราญทั้งแม่เพชรสมรชัยพรนั่นล่ะ
ได้ได้
ครับผม
จ้าก็เป็นพี่เป็นน้องน้ำเดียวเนาะ
ครับผม
จ้าให้บุญหนุนนำในครั้งนี้
เอาแต่ก็ยังบ่เบิดนะ
ผมมีหมดอีก โอ้โห มีสะพายอะไรอีก
อัน
เสื้อผ้าอีกโอ้
เดี๋ยวเอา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 ให้เธอละก๊อก
เอาทีละกล่อง
เอาให้ทีละก็
อือฮึ
เออเพราะว่า
มามามานี่ เอานี่มา
เรียกเป็นก๊อก อันนี้
มา เอามานี่
ฮะ
นี่แหละเอาก๊อกนี่มา
อ่า
อืม
เอากล้องเนี่ย
เอาเอาก๊อกนี้ก่อน
อ่าค่ะ
อันนี้หนึ่งพันบาท อันนี้ของแม่สำราญ
อ่า
อ๋
อ่า
อ่า เพิ่นบอกว่าเอาให้ย่านี่
อสำราญให้
เขาเอิ่นหนีบต้นกันเนาะเอาใช้ต้นกันให้เพิ่นลูกชายเพิ่นนี่ก็สมใจชัยเดช
อ๋อเสื้อต้นกันเธอเชิญ สมใจ
เออ
สมใจ
ชัย
อันนี้หนึ่ง
ชัยเดช
เดช
พันบาทเฮ็ด
เออ
จ้า
ต้นกันให้เพิ่นเนี่ยมือบวช
ค่ะ ของ จ้า
บวชอันบาวนู้นนั่นแหละ
จ้ากสิเป็นมืออื่น
โอ้โห ค่ะ
มืออื่นครับ
เสื้อโซนกัน
จ้า
จ้าตอนเช้า
โอเคหนึ่งพันบาทต้นกัน
สมใจชัย
จ้า
อ่าสมใจชัย
เดช ชัย
ชัย
เดช
เดช
เดชจ้าลูกชายเพิ่
ลูกชายเพิ่น
จ้า
น
เออ
จ้า
อาจจะมีก๊อกสองอีกเปล่า
ก๊อกสอง
บออันนี้อันมันบางไงอัน เพิ่นเพิ่นเสียมาแลกอันนี้นะเอออันนี้อันนี้ตั้งหากอันนี้นะ
อ่า
มามาไม่
อ๋อ
มา
คอย
อันนี้ตา
เอออันนี้อันนี้
แม่
หากอ๋อ
ตั้งหาก อืม
โอ้
โอ้อันนี้เราก็ stop น้อง
มีเป็นปึก
ฮะ
stop นะ
บตอบล็อกกระทายไปเลยแล้ว
มาสต็อปโลด
อ่ะ
อันนี้ก็มีเป็นปึกปึกนะคะ
เอาสต็อป อ่ะ
ส่วนทางนี้
อ่า
เอาเธอส่งพ่อแม่
ผู้ช่วยแม่ครัว
แม่อาชีนะ
จ้า
นี่ผู้ช่วยแม่ครัวนะคะ
บอกค่ะเพิ่งเสร็จค่ะเพิ่นเพิ่นโอนฮะแม่
โอ้เลขที่บัญชี
มา
ยังไม่ลวก
ทั้งเบิดเลยป่ะครับ
บอ
หมื่นหนึ่ง
แม่ครัวทีมแม่ครัว
ต้มสิไม่ไม่ได้ซับอัน
แกง
นะคะช่วย
ค่ะ
นั่นนะแกงซื้ออันนี้
สว
แกงซื้ออันนี้แล้วก็ซื้อผักซี่
เออ เราแกง
เอามีดซะก่อน
เรากินกันตรงนี้เราไม่ได้แกง
เอาสั่นอันนี้เสื้อถุงเสื้อถุงไว้เถอะเด้อ
อืม
เขียน
มาเป็นประกาศมาแล้ว
อ๋อติดผ่านแป๊บนึง
โอ้มีดเข่าแต่ว่าอยู่เฮือนคือบ่เขา
เออคือแบบแกนี่สุขาสิ
พูดนะ
ผมมาเกลือใช่ไหม
เขาครับ ตึกตึกตึกอยู่เฮือนผมว่าเขา
ค่อยอันเอาเพอบ่ถามมาเลย เอาไปเลยเอาเลย
แม่ครัวมาจากไหนเนาะ
มาจากบ้านสวนฤาษีค่ะ
เออมาสุริศรีค่ะ
ช่วยก็ช่วยค่ะ
อ่า แล้วก็พรุ่งนี้มาลำบอ
อ้าวมีรับด้วยเหรอ
ถ้ามีก็ล้าง
มีค่ะเป็นร้อยคนค่ะเขา
มีลำ
อ่า
แจ้งไปแล้ว
จ้าจ้า
ถ้าถ้ามีก็ล้ำ
เจ้าภาพมันเดี๋ยวเจ้าภาพเพิ่นมาแล้ว
เดี๋ยวภาพมาอะไรเงี้ยนู่นน่ะอู้
จ้ะ
เก้าสิบเก้านางรำ
อืม
จ้าจ้า
โอ้ถ้ามีก็มัน
คงมีแหละอืมเมียผู้ใหญ่ก็
ถูกต้อง อ่า
เก้าสิบเก้านางรำ
พินิจไม่ได้แจ้งไปเหรอ
ยังค่ะ
เหรอ
แอดเปียยังไม่แจ้งไป
อ๋อ
เก้าสิบเก้านางรำ
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสิบเก้านางรำพรุ่งนี้เย็นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเก้าสิบเก้านางรำคงจะได้มาอยู่หรอก
เนอะอ่า
ข้างล่างสิบ
กะทิเราบ่ได้มาเนาะสิ
อ่า อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
ไม่
หมายเลขแกงใส่หยังนี่นะ
เลขที่บัญชี
เดี๋ยว
ผักขมใส่ป่า
เราก็ไม่รู้
แต่บ้านไปถูก
เสือปลานิน
ใส่ป่าหยังใส่ป่านี่
แกงเฉพาะให้พวกเจ้ากินนี่แหละไม่ใช่
แต่พอเห็นเขาแกงนะ
แซ่บอยู่กับมุกวะ
แกง แขกแกงแบบว่าพอ
มีมีเท่านี้หนึ่งกินหยังก็ได้
ไม่ไม่ก็
เจ้าภาพเพิ่นมาแต่หานะ
เออ
คือขี้เหยอะเขาก็เด้อ
แกงเอาน้ำนัวมันอย่าใส่เยอะ
อ้าวพอแล้วนะแก
จำนี่แหละ
อืมเจ๊แจงลายเด้อ
ก็จำนี่แหละพักที่กลุ่มก็ได้
ไว้แค่นั้น
พักอันนั้นเดี๋ยวพักซี่เสื้ออยู่พักซี่อยู่เลย
สิแกงบอกก็สิต้มป่านะ
แกง
แกง
แต่ประจำคัดเมื่อกี้เจอ
ที่เลยเมื่อกี้เขาซื้อมาจะได้เมื่อกี้แกงนะ
นี่
อยู่หันละ
นี่ได้หรอพริกสดนะ
เป็นไงของข้าเธอมาเออ
อืม
ห่างพักกันต้มตลอด
เออหาได้ที่ไหนมามาช่วยทำงานแล้วมาสแกนกินเองด้วยแล้วหาได้ที่ไหน
ก็ซื้อมันมาสี่สิบบาทแล้วคือ
อืมบอกเลย
มีอะไรช่วยบอกเลยจะช่วยได้ทั้งนั้น
หาไม่ได้อีกแล้ว
หาถ้าไม่ได้
แหละ
บวชมือที่นั่นกินเก่ง
แกจะกินรสชาติอะไร
จ้า
เอากระโปรงผมแล้ว
ทั้งมาช่วยทั้งมาทำให้กินอีก
โกนผมมาแรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยได้ช่วย
ถ้าไม่มั่นใจฝีมือเขาก็ไม่แก้คนเยอะเราก็เอ็ดอันนั้นเธอ
โอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดกินมื้อแรงนี้
ให้กินเที่ยงให้กินแดง
ไปปูนผมเสียที่บ้านสุรินทร์พี่
เดี๋ยวมันไม่แกะเขาก็ลูก
โปงเลยเด้ค่ะ
ฮะ
ข้างหน้า
แกะเองโอ
อันนี้ตบแตบ้ต
โอ้ที่เอาโลโลโลนี่บอก
มุกไข่ตบตบแตบ
เขาตัดแล้วต้องส่องเบิ่ง
อ่า
มามาอย่าทิ้งแบบนี้ ทิ้งขยะลูก ต้องทิ้งขยะนะคะ
เต็มจอ
เต็มจอเลย
เอาเต็มบอก
นี่นะคะ
ผักเต็มจอเลย
กินดักแด้อร่อย
กล้องเอาเข้าไปใกล้พวกติดจอเนี่ย
บ่ กล้องอันนี้มันมันอยากไกลอยู่มันอยากซูมนี่นะคะทีมแม่ครัวนะคะมาจาก
เต็มจอแล้วกัน
เนี่ยบอ
สรศร
ครับ
เมื่อวาน
หน้า
ี
ลุง
นี่เขียว
นะคะ
ก็เห็นมันโฆษณา
มาอยู่
มีอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเล่นแถวไหน
อุ้งอิงบ่มีนั่นเสียเนี่ย
เหรอมัน
หืม
วันที่สอง
โฆษณาเห็นว่าอุ้งอิงอุ้งอิง
ที่สองที่สอง
ฮะ
ที่สอง
วันที่สอง
จ้ะสองกุมภาพันธ์อยู่บ้านนั้น
ที่ไหนครับ
เออเอาข้าวไหม
อัน อย่างเขาจะมาขายลอตเตอรี่
เอาข้าวไหม
น้องบง
วันมกบง
จ้ะ
อืมอืม
งานอีหยัง
มีแล้วมีแล้วงานเข้าแล้วอุ้งอิงน่ะมาแล้ววันที่สอง
นั่นน่ะเห็นไหมเขาได้ยินอยู่โฆษณาวิ่ง
เนาะ
เมื่อวานมาแผ่ข้าวอยู่เมื่อวาน
ผ่านอยู่ อืม
อืม
บ้านวังบง
เพนวะ
วันบางบง
บ้านวังบง
สลองพระอุโบสถ
เพนวะ
ไกลไหมจากนี่ไปไกลไหม
ไม่ถึงวันนอน
ว่าเจริญศิลป์นี่
ไม่จะ
เจริญศิลป์วังบุง
เหรอ
จ้ะ
ใกล้ๆ
เออได้ชวนได้ชวน
อืม ยับไปอีกยับไปอีกวัน
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอก
อุ้งอิงบ่
เสาร์อาทิตย์กับกล้องเท่าไหร่อะ
เหรอ
อุ้งอุ้งอิงบ่
อุ๋งอิงง่ายไม่เห็น
อุ้งอิง
โ
มันโฆษณา
จะมา
อ้
อยู่
จะมาเมื่อวานนะเขามาแพร่ข้าวเมื่อวานเนี่ยนะ
คอยเบิ่งทุกคืน
เออเมื่อวานหนูเห็นมันโฆษณา
อ๋อ
เขามาประกาศมาแพร่ข้าวเมื่อวานนี้พระเขามาแพร่ข้าวเมื่อวาน
อยู่ นั่นแหละเห็นไหมหนูหูดี
ไม่ทานนะเพิ่นจะได้เมื่อวานนี่ก็สิมาหัน
ไม่ได้ไป จะมาเต็มวงนะมาเบดทุกคน
มามาแบบวงใหญ่เลยเหรอ
คักกันแล้วก็มาเต็มวงคักวงใหญ่
ป๊อดแสดงว่าจองหลายปีกว่าจะได้มานะ
เจ๊เลยสิได้ไปน้ำมู
ว่าจองข้ามปีแล้วคือว่าอะไร
บ่ได้ไปแล้ววันที่หาบุญเด็ก
จองข้ามปีเลยใช่ไหม
บอกตั้งแต่ปีกาย
จังหันบ้านทุกเฮา
เออ
บุญกองเขา
เออ
วันที่ห้าวันเดียวกัน
เจ๊เลยสิไปน้ำมูหมอลำดังไม่ได้ไปจ้า
หมอระดัง
มาแต่ว่าเฮาก็แล้วแล้วมื้อแรงเฮาก็ได้ไปที่เก่าหั่นแหละ
ปีนภา
อะไรคะ
แม่นยังได้ไปอยู่เพราะว่า
ก็แล้ว
ปีนภา
อันยามมื้อเช้าวันที่
จะหล่นแล้วมั้ง
ปี
หาเฮาสิไปจังหันวัดบ้านเฮา
ละอายมาผัดละอายมาผัด
โอเคไม่เผ็ดเหรอ
เนี่ย
วันที่ห้าตอนเย็น
อ้าว
บุญของพวกเฮากับวันที่หาถวาย
ถวายยามมื้อเช้า
มาค้างแม่นางเดี๋ยวเจอละหม้อแกง
ไป
พะแน่พะนาหม้อเอาหม้อเฮฟเลยเหรอ
มาถวายยามมื้อเช้า
พี่เลี้ยมอกะ
เออดีน้ำนะป้าวีนะน้ำดอกไม้ก็มันได้อยู่
โอ้โฮ แม่ครัว
โอ้ยมันหน่อยประมาณในเขาคุณพูดก็ได้ดอกตายมากนะได้ขายราคาก็วุ่นวาย
อาจารย์จานมันก็ได้
ราคาราคาบอกพี่ราคา
ข่อยบริหารราคาข่อยถาข่อยว่าง
แต่ว่าดอกไม้ที่บ่มี
ข่อยสำหรับข่อยได้
ดอกไม้บอก
เอาใบมันก็ได้ละบ้าง
ดอกไม้อะไรภาษา
ฮะ
ใบมันก็ได้ละวะ
ดอกไม้อะไร
ดอกพุดน่ะแหละ
ดอกดอกพุด
ใบมันนี่
ดอกพุดสดน่ะเด้
หรือเธอได้อยู่บ่อยู่นี่
นี่นะต้นหน้าบ้านที่เรารดน้ำทุกวันต้นดอกไม้ไม่มีเหรอ
ดอกพุดดอกพุดนะทำดอกดอกไม้อะไร
มันไม่มี เอาใบมันก็ได้
ไม่ดอกพุดก็ได้ไม่มีดอกเอาใบก็ได้
ใบนั้นยังเป็นดอกไม้อยู่
ที่ลึกมือนี่ก็โอ้ยอูอ่างดิอ่างมือแตะ
ทำไมทำไมวันที่สิบนี่ เขาก็บอกให้ไปมัดผ่าซอย โอ้ย
มัดไปเสืออีก
โรงเรียน
ต้องเล่นเลย
โรงเรียนเฮานี่ล่ะวันเด็ก
เขาเอ็ด
เขาเอ็วันเสาร์แล้วเหรอ
เอ้ยวันเสาร์นั่นแหละวันเด็ก วันวันมื้อวันศุกร์
เขาเอ็ดวันศุกร์
ไปมัดผ้าวันศุกร์
เอาเขาเอ็ดวันเสาร์เหรอวะ
เขาเอ็ดวันเสาร์
เอ้ยวันเสาร์ก็สิไปมัดผ้าวันศุกร์ก็จ้ะ
เอ้าเขาเชิญเรียนเชิญเขาไปมาพาให้บอก
ไว้แม่บอกบ่อยแล้วเซินค่ะ
มาเอาแกง
ว่าสิไปจ้างคนตัดละมันวันที่อันสิบนะตอน
เอ็ดหลายใช่ปะ
เที่ยง แล้วบัดนี้ตอนบ่ายก็สิไปอัน นี่แหละ
มัดหลายใช่บอก
ไปอิตาโซกนี่แหละ
มัด
ปีกับแม่บอกบอส
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ